ฮัลโหล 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 โอเคครับ ติดเนาะ คลิปนี้จะมาบอกถึงการผู้เล่นใหม่นะครับ ว่าควรทำอะไรได้บ้างหรือควรจำอะไรบ้างนะ ผู้เล่นใหม่ที่ควรจำจริงๆนะครับ มันมีอยู่ไม่กี่อย่างอะเนาะ แต่ว่าสำหรับคนที่เล่นใหม่ช่วงนี้ก็จะมีค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้น ผมจะมาแนะนำว่าผู้เล่นใหม่ควรจะจำอะไรจริงๆ หรือทำอะไรจริงๆนะครับ อันดับแรกครับเป็นเว็บไซต์เนาะ เว็บไซต์ที่ชื่อว่า webstatic-c mihoyo นะครับ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้เนาะ เว็บนี้สำคัญมากนะครับ ค่อนข้างสำคัญสำหรับผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่เลยนะ เพราะว่ามันเป็นเว็บที่รวบรวมหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับ ตัวเกมข้างในตัวเกมไว้ในเนาะไม่ว่าจะเป็นที่เก็บของ ที่เก็บวัตถุดิบที่เก็บพวกเสาบูชาหรือว่าอะไรก็ตามนะ
岩山八九。
แม้กระทั่งตัว monster ก็มีด้วย เพราะงั้น สำหรับใครก็ตามที่เล่น Genshin สมควรมีเว็บนี้เก็บไว้ใน bookmark เนาะไม่ว่าจะ bookmark แบบไหนก็ได้ครับ เก็บไว้ใน bookmark เลยใน PC หรือว่าใน มือถือเอาไว้ใน bookmark เป็นสำคัญนะ เพราะว่ามันจะช่วยหลายๆอย่างครับ เวลาเราหาอะไรไม่เจอหรืออะไรไม่เจอก็สามารถเอา
難攻不落。
bookmark เนี้ย เอาเว็บนี้ไปเป็น bookmark ได้เนาะ ต่อไปเป็นการจัดทีมนะครับ อันที่2คือการจัดทีม การจัดทีมของการ Genshin นั้นมีทั้งหมด หลายรูปแบบนะ4คน คืออย่างต่ำคือ4คนเนาะแต่ว่าตัวหลักๆจริงๆ คือมี4หน้าที่นะครับ ได้แก่ตัว DPS ก็คือตัวยืนหลักเนาะตัวยืนคาสนามแบบยืนจริงๆอ่ะ
岩山八九。
แล้วก็ใช้เป็นตัวทำ damage หลักเลยเนาะ sub DPS ครับเป็นตัว DPS ข้างนอกเนาะ เราจะใช้ตัวเป็น sub DPS ก็คือหลายๆอย่างอย่างเช่นตัว ฟิชที่ปล่อยนกทิ้งไว้ แล้วก็เปลี่ยนตัว DPS หลักให้มาตี หรือว่าตัวละครอื่นๆที่เป็น sub DPS อะครับ สามารถทำ damage ได้แม้กระทั่งตัวเองอยู่นอกสนามก็สามารถทำ damage ได้ต่อไม่ว่าจะเป็น ulti หรือว่า skill ธรรมดาก็ตาม ถือว่าเป็น sub DPS หมดเนาะเราจัดในมุม sub DPS นะครับ ส่วนเป็น ตำแหน่งที่ 3 ก็ยังคงเป็น sub DPS เนาะส่วนตำแหน่งที่ 4 คือ DPS ตัว support นะครับ ตัว support จะมีหน้าที่ไม่กี่อย่างก็คืออย่างการ ลดค่าธาตุเพื่อให้ศัตรูทำ damage ได้ดีขึ้น แต่ไม่ทำ damage เนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวลมครับ ตัว support แล้วก็ตัว heal ตัว heal ก็ถือเป็นตัว support นะครับ เพราะว่าไม่สามารถทำ damage ได้ แล้วก็พวก ตัวที่แปะธาตุแต่ว่าไม่มีความแรงเลยก็สามารถเป็นตัว support ได้เนาะเราไม่นับตัวนั้นเป็น main เป็น sub DPS นะครับ ถ้าตราบใดที่ไม่มีความแรงนะ การจัดทีม ย่อมคู่มากับการเลือกว่าตัวเองตำแหน่งอะไรบ้าง อย่างผมมี DPS 1 ตัว แล้วก็ตัว Support 1 ตัว Support คือของผมคือคาซึฮะนะครับ ไม่ใช่ sub DPS นะ เพราะว่าตัวคาซึฮะมี DPS ไม่แรงนะครับ เป็นตัวธาตุละครธาตุลมเนาะ แล้วก็ตัว Support ตัว sub DPS 2 ตัวนะครับ ปู่ครับอันนี้ ความจริงปู่ผมมันน่าจะเป็นกึ่งๆ support ด้วยซ้ำเพราะว่าปู่ผมก็ไม่แรงนะ แต่ ulti ของปู่ก็จะราวๆ50,000แต่ 50,000สำหรับท้ายเกมไม่ถือว่าแรงนะครับ การจัดทีมของผู้เล่นใหม่ครับ นอกจากการดูตัวละคร 4 หน้าที่ 1 DPS 2 Sub DPS แล้วก็ 1 Support เนาะ เรามีตอนนี้ก็คืออันนี้ต้องเรียนรู้นะครับ เป็นการใช้การสั่นพ้อง การสั่นพ้องของธาตุเกิดขึ้นเมื่อตัวละครในทีมมี 2 ธาตุขึ้นไป มี 2 ธาตุนั่นแหละ ไม่ขึ้นไปด้วยต้องมี 2 ธาตุ นะฮะมี 3 ธาตุก็ถือว่าได้แค่ 2 ได้แค่เป็นการสั่นพ้อง2อะเนาะ ให้ดูตรงนี้ครับให้เราสามารถอ่านได้โดยการดูการสั่นพ้องของธาตุนะครับธาตุไฟเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเนาะ ลดเวลาติดน้ำแข็งลดลง ธาตุน้ำจะให้ฮิวเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนธาตุลมเนี่ยจะกระจายจะเร็วขึ้น ลดการใช้พลังงานกายกับความเร็วเคลื่อนที่คือวิ่งเร็วแล้วก็ลด cooldown นะ แต่ 5% เนี่ยอย่าไปหวังเลย <laughs> ตัวไฟฟ้าครับมีแค่ให้อนูธาตุเพิ่มขึ้นนะเนาะ แล้วก็เมื่อความแรงจะกว่า 100% ก็คือได้อนูธาตุเพิ่มขึ้น แต่ว่ามัน 5 วิ เพราะฉะนั้นผมว่าตัวไฟฟ้าน่าจะปรับไปแหละ ตัวน้ำแข็งครับ ตัวน้ำแข็งคือธาตุคีนะครับ มีอัตราคีเพิ่มขึ้นเนาะ ส่วนธาตุหิน เนี่ยเพิ่ง buff มานะ เพราะว่าถ้าใครเล่นจากตั้งแต่ 1.0 เนี่ยจะรู้ว่าไม่ได้ประมาณนี้เนาะ ได้แค่ป้องกันอย่างเดียว แต่ว่าหลังๆเนี่ยจะเริ่ม buff มาแล้ว ก็คือจะทำความเสียหายเพิ่มขึ้นเมื่อมีโล่นะครับ ตัวคือตัวละครที่มีโล่จะมีความเสียหายเพิ่มขึ้นกับ ความเสียหายแก่ศัตรูที่ต้านทานหินจะลดลง 20% เนาะ การจัดทีมจะดูต้านทานหรือเปล่าขึ้นอยู่กับตัวทีมนะครับ ผมไม่ได้จัดการสั่นพ้องเลยนะ ผมไม่ได้จัดการสั่นพ้องนะครับ เพราะว่าตัวยาหลันตัวใหม่อะ ตัวยาหลันตัวใหม่ต้องใช้ตัวที่มีทุกธาตุนะครับ คือตัวที่ธาตุไม่ซ้ำกัน เพราะงั้นถ้าเกิดใช้ยาหลันแสดงว่าจะ ต้องจัดอย่างนี้ คือมี4ธาตุ แต่ก็ไม่มีธาตุที่สั่นพ้องเนาะ เราไม่เอาสั่นพ้องแต่เอาเราตัวยาหลันเก่งนะครับ ต่อไปถ้าเกิดการจัดทีม การธาตุงั้นเราก็ต้องมาดูกันเรื่องผสมธาตุนะครับ หัวข้อที่ 3 คือการผสมธาตุนะ การผสมธาตุของ Genshin นั้นจะคิดตามค่าความชำนาญธาตุเป็นหลักนะครับ ยกเว้น นี่นะ ยกเว้นระเหยกับละลายเท่านั้นนะครับ ถึงแม้จะคิดแต่เราคิดพลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยนะ การผสมธาตุครับสำหรับผู้เล่นใหม่ผมแนะนำให้เป็นธาตุลมนะครับ ให้เล่นธาตุลมเป็นหลักจะให้เล่นตัว ตัวหลักก็ได้ตัวหลักธาตุลมเลยสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ คือให้ตัวหลักธาตุลมแล้วผสมธาตุเอาเนาะแต่ว่าผู้เล่นระดับกลางแล้ว ผู้เล่นใหม่สำหรับผมคือคนที่มาใหม่จริงๆส่วนผู้เล่นระดับกลางแล้วก็น่าจะประมาณโลก5โลก5นี่ผมว่าเป็นระดับกลางนะครับส่วนโลก6เนี่ยเริ่มต้องมีการฟาร์ม artifact เริ่มต้องเรียนรู้หลายๆอย่างเนาะ ส่วนโลก7โลก8เนี่ยคือผู้เล่นระดับ end game แล้วนะ ก็คือจะคนที่เล่น end game ครับเขาจะไปใช้เรื่องระเหยกับละลายแทน ส่วนผู้เล่นระดับใหม่อ่ะให้ใช้พวกเนี่ยครับพวกกระจายพวก overload ไฟฟ้าชาร์จไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยครับ พวกสายธาตุลมอ่ะเพราะถ้าไฟกับน้ำเจอกันจะละลายใช่ไหม ไฟน้ำน้ำแข็งเจอกันจับทีมกันจะละลายนะครับยกเว้นไฟกับ ยกเว้นน้ำกับน้ำแข็งอะเนาะ มา อีกอันนึงคือหินครับหินไม่สามารถทำ damage ได้นะ คือสำหรับผู้เล่นใหม่จริงๆผมแนะนำให้เกมเล่นลมเป็นหลักเพราะมันจะเกิดการกระจายซึ่ง การกระจายจะคิดตามเลเวลตัวละคร และ ชำนาญธาตุเท่านั้นนั่นหมายความว่าตัวละครหลักของเราครับถ้าเกิดปั้นเป็นธาตุลมแล้วก็ up level ให้สุดๆก็จะแรงมากไม่จำเป็นต้องไปกังวลเรื่องอาวุธเนาะอาวุธเราอาจจะเป็นไปทางสายชำนาญธาตุแทนอาวุธดาบชำนาญธาตุ artifact สายชำนาญธาตุอะไรพวกนี้ครับมันแรงกว่าเนาะแล้วก็ artifact ธาตุลมมันแรงอยู่แล้ว artifact ธาตุลมมันเป็นกระจายอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดหา artifact ธาตุลมมาคู่กับตัว ธาตุลม เป็นตัวละครหลักก็จะมีความแรงเกิดขึ้นสามารถผู้เล่นใหม่สามารถพาไปได้จนถึงโลก5โลก6เลยเนาะ การผสมธาตุเดี๋ยวผมไปทำคลิปแยกนะครับผม โอเค คลิปนี้ได้3เรื่องเหรอ10นาทีเนี่ย
雨降る風の中、
<laughs> โอเคครับเรื่องแรกคือเว็บครับเว็บไซต์เนาะ
ふるさと。
webstatic-c นะครับขอให้ทุกคนจำแล้วก็เอา
拙者と故郷のつながりは、
bookmark ไว้ในมือถือกับใน PC นะครับไว้สำหรับการหามอนหาของ
もうこの刀のみでござる。
หาจุดตกปลาหามอนพิเศษหาเก็บของเก็บส่วนประกอบเก็บส่วนผสมหรืออะไรพวกนี้นะ อันที่2คือการจัดทีมครับ sub DPS DPS 1 sub DPS 2 แล้วก็ support 1 DPS คือตัวที่ยืนนานที่สุด support DPS ก็คือตัวที่ทำ damage ได้แม้นอกสนามแล้วก็หรือว่าตัวที่ทำมาสับมา ulti ได้อะโอเคนะแล้วก็ตัว support ครับตัวที่ไม่ทำ damage แต่ว่าทำให้เพื่อนได้ damage เพิ่มขึ้น โอเคนะ โอเคครับการผสมธาตุแบบง่ายๆครับผม มีการสั่นพ้องด้วยเนาะการสั่นพ้องคือเอาธาตุเหมือนกัน2ตัวในทีม จะได้ค่าสั่นพ้องต่างๆนะครับโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะเฮ้ยต้อง11นาทีแต่ได้แค่3เรื่องวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวไปเจอคลิปต่อไปครับ